อันนี้คอหมาย่างครับพี่
หมูเฮ้
เฮ้ย
แม่ร้านตัวเองมาเล่นซะแล้ว
เอาซะแล้ว
อันนี้อะไรอีฟ
เอาซะแล้ว
อันนี้ จำไม่ได้ครับพี่
ไอ้มาห่อ
มาเอ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับพี่
มาห่อ นี่คือร้านประจำแนตตี้ร้านใหม่ครับ
ไม่พูดเลยเหรอ
จะบอกว่าพอเราย้ายมาอยู่ฝั่งกรุงเทพกรีฑารามคำแหงเนี่ยเราก็หาอะไรกินไปเรื่อยๆ มีหนึ่งร้านที่บังเอิญได้มากินนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสามารถพูดให้เพื่อนๆมากินได้มากินแล้วจะไม่ผิดหวัง
ร้านชื่ออะไร
พวนนะ
ควรคิด
พี่นิดให้ดีเฮ้ยต้องเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรขอโทษ
จริงๆชื่อกิจครับพี่ชื่อเล่นชื่ออีฟ
อีฟเป็นเพื่อนคุณที่ไหน
เป็นเพื่อนที่เอแบคเป็นรุ่นน้อง
น้องเป็นน้อง
เป็นรุ่นน้องเอแบคน้องชมรม marketing ในตำนาน
คือนัดมากินร้านนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครแต่พอมากินปุ๊บก็เจอน้องคนนี้เสร็จปุ๊บอ๋อเนี่ยผมเคยเจอนะครับผมเป็นรุ่นน้องพี่โค้ดแล้วพี่โค้ดก็มาเล่าให้ฟังอ๋อใช่ใช่ร้านเนี้ย
ร้านนี้ผมบอกพวกคุณมาประมาณผมว่าสักเกือบครึ่งปีที่ผมว่ามากินร้านชื่อพวนเพราะร้านนี้เป็นร้านที่มีคนบอกว่าอร่อยอยากกินมาก
มีใครบอกว่าอร่อยบ้าง
ชานการน้องผมที่ชมรมคนแถวนี้อะไรเงี้ยก็จะบอกกินตลอดว่าอร่อยถ้าคุณได้ดูเมนูจะเห็นเลยว่าเนี่ยคนทำอาหารตั้งใจทำแล้วพอไอ้แนทมาเป็นไง
ถือว่า อร่อยเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเอิกอักเนี่ยเวลาเขาถามว่าอร่อยไหมเอิกอักได้ไง
อร่อยเลยแล้วก็รู้สึกว่ากล้าชวนเพื่อนมาทาน
พอมา2เสียงจาก4ก็เรียบร้อยละเสร็จร้านนี้มาละนี่เปิดนั้นยัง
เปิดมาปีครึ่งครับพี่เปิดตอนแรกน่าจะเป็นช่วงก่อนสงกรานต์นิดนึงปีที่แล้วแต่เพื่อนผมเขาเก่งนะครับเขาเปิดร้านนี้มานานกว่านั้น
หรอๆทำไมอ่ะ
แต่ทิ้งไว้โล่ง เขาเหมือนติดโควิดพี่เขาติดโควิด
อ๋อ
คือเขาติดโควิดเป็นปีเลยเหรอฮะ
ใช่เขาติดโควิดเป็นปีเลยพี่ไอทุกวันเลย
เฮ้ยบ้า ไอก็ไปเวเคิร์ฟ
งง
ใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาก็มีแบบเหมือนอยากจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็เลยแบบได้มาโป๊ะปะเจอกันพี่แล้วก็เลยแบบผมก็รู้อยู่แล้วแม่เขาแบบเป็นแม่ยายเขาแบบฝีมือแบบสุดยอดเลยพี่แล้วก็ลองมาทำแล้วก็อุ๊ยอร่อยผมก็เลยนี่แหละ
ผมเคยอ่านในเมนูเขาบอกว่าคุณแม่ยายที่ว่าเนี่ยเหมือนเป็นแม่ครัวอยู่ที่เมืองนอกมาก่อน
ใช่ครับคุณแม่เคยอยู่ที่ลอนดอนครับพี่เปิดร้านชื่อสุชาติมาเกือบ20 กว่าปีครับ20 27 ปีอะไรเงี้ยครับนาน
ใครอยู่ที่ลอนดอนบางพิมพ์บอกในร้านสุชาตินะ
ทุกคนก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นต้องทำอาหารไทยอร่อย <laughs> มันก็จะแบบแต่มันอร่อยครับพี่
ซึ่งเห็นเลยว่ามีเมนูนี้ไก่สเต๊ะลอนดอน
ใช่ซึ่งไก่สเต๊ะเราไม่เหมือนที่อื่น
ทำไม
เราใช้ไก่จากสเปนครับพี่
ไอ้บ้า ไอ้บ้าอะไร
ปกติจะไม่ค่อยมีเจ้าของร้านที่เหมือนแบบสมอ้างอ่ะคุณมาร้านนี้คุณใช้วิจารณญาณกันเองนะ
เฮ้ยแต่อาหารอร่อยนี่กินคอหมูเขายังคอหมูแท้ๆนะอันนี้คอหมูแท้
ๆย้ำอีกทีเผื่อใครไม่ทราบว่าคอหมูกับสันคอหมูต่างกันไงครับคุณคัตโตะ
คอหมูจริงๆมันจะมีความต้องเรียกว่ามีมันแทรกและมีความกรอบนิดนึงคือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยทงโทโร่ มันจะเป็นตรงนี้เหนียงเรียกผมเรียกว่าเหนียงได้ไหมลงมานิดนึงละตรงนี้คือสันคอละส่วนที่มันมีน้ำมันมีความกรอบน้อยลงซึ่งไอตัวสันคอมันจะมีความเหมือนแบบเนื้อแยกกับมันอย่างชัดเจน
เป็นลายๆแยกกันชัดเจน
คุณเห็นตามพวกร้านชาบูมักจะใช้กันอันนั้นคือส่วนสันคอ หนึบขึ้นมาหน่อยแต่ไอตัวคอหมูเนี่ยมันจะมีความผมเรียกว่ากรอบมัน
มันแล้วก็อย่างเมื่อกี้ได้กินละอีกอันหนึ่งคุณได้กินยังม้าห่อ
ที่นี่กินเนื้อม้ากันเลยเหรอ
ไม่ใช่ชื่อเมนู
โหดเหมือนกันนะ
มาห่อมันเป็นเขาเรียกว่า appetizer ไทยๆครับแบบสมัยโบราณ
กลับมาเวจริงจังก็ได้เว้ย
กลับไปเป็นจริงจัง
ได้เว้ยเวจริงจังได้
แถวนู้นเขาด่าผมอยู่ <laughs> สายตามันจดจ้องอยู่ว่าให้ข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะ
เออ
อร่อยแต่ว่าจำกัดความของร้านอาหารร้านนี้คืออะไรอะอาหารใต้ป่ะ อาหารอะไรดีอะเพราะว่าตอนที่ได้ที่เข้ามานี่คือเราจำกัดความเองว่าคือเอ้ยมัน feel อาหารใต้
คือจริงๆจริงๆแล้วครับต้องกำจับกับความแบบนี้ว่าเพื่อนผมอะครับจริงๆแล้วเป็นอาหารที่บ้านเพื่อนผมทำทานกันเองแบบนี้รสชาติแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าคุณแม่ครับเป็นชาวพวนก็คือคุณแม่เป็นพวนเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเชื้อชาติเหมือนชาวกะเหรี่ยงชาวอะไรอะครับแล้วก็จะมีหลายๆที่คุณแม่เป็นชาวพวนก็คือเป็นไทยลาวใช่ไหมนะครับ <laughs> ซึ่งถูกต้องครับผมซึ่งนั่นแหละครับก็คือพอคุณแม่เป็นชาวพวนก็คือเราก็เลยตั้งชื่อร้านนี้ว่าเป็นรสชาติที่คุณแม่ตีความมาในรูปลักษณะแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเป็นอาหารพวนนะครับมันก็เป็นอาหารไทยที่คุณแม่ทำขึ้นมานะครับแต่บาย
โดยฝีมือคนพวน
ถูกต้องครับผม
อันที่ชอบมากเลยก็คือซุปท้ายเมนูเนี่ยมันจะมีแบบแพ็คอยู่ข้าวขนมจีนเนี่ยมันมีซุปฟักเฉยเลยเว้ยซึ่งปกติมันไม่ได้มีแบบนี้มันเหมือนแบบไปกินข้าวแกงแล้วมีซุปฟักให้แล้วอันนี้ราคาก็โอเค50 บาทอิฟนี่คืออีกอันนึงคุณจำได้อิฟนี่คือลูกค้าแรกๆเรานะหางานมาให้เราสมัยตอนนั้นตอนเสือร้องไห้ใหม่ๆ
ตอนนั้นที่เรา
แต่งตัวกัน
พาโรดี้เป็นคนอวดผี
เออใช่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 เจมาร์ครับเจมาร์ผมจำได้
ใช่ที่มาแล้วก็อิฟนี่รู้จักตอนสมัยเรียนเอแบบ
พี่โค้ชช่วยชีวิตผมไว้ครับ
หรอ
ยังไงครับมี
เคยจมน้ำเหรอ
ตกน้ำแล้วโดดไปว่ายโอ้โห3.5 กิโล
ไปทำอะไรพี่เลนไหมครับแล้วพี่โค้ชโทรมาจากออสเตรเลียมาช่วยผมจำได้
อ๋อเราได้เหรอ
จำได้ผมจำได้
เราได้ใช่ไหม
เอ้ยมันช่วยชีวิตกันข้ามประเทศได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้อิฟรุ่นเลยนะ
รุ่น16พี่
16ผมรุ่น12ตำนานคือตอนนั้นผมเรียนจบแล้วผมไปเรียนโทที่ออสเตรเลียผมเป็นรุ่นพี่ผมจะดูแลน้องๆครับแล้วผมได้ยินเสียงจากทางไกลจากรุ่น15บอกว่ามีน้องคนหนึ่งรุ่น16เกเรมากดื้อแม่งเถียงคนผมอยู่เมืองนอกผมต้องโทรมารับน้องจากออสเตรเลียโทรกลับไปรับน้องมันพี่เอง
เหมือนกดว่าแบบเฮ้ยอยู่ร่วมกับคนหมู่มากบางทีก็ต้อง
มันต้องเข้ากับคน
หลับตาข้างหนึ่งนะ
ไว้นี่มันจะเป็นคนแบบมันเป็นคนชัดเจนหน่อยแต่เรากับน้องเราว่าทุกคนมันก็เราว่าจริงๆมนุษย์ทุกคนอย่างเราเราก็มีข้อเสียแต่เหมือนกับผมจะเข้าใจในข้อเสียของคนว่าทุกคนมันไม่ได้
แข็งแข็งตรงๆใช่ไหม
perfect ไง
ไม่เคยเจอพี่ด้วยนะครับ
ใช่
ไม่เคยรู้จักเลยพี่โค้ชโทรมา
เหรอ แล้วตอนรับสายอ่ะเรารู้สึกแบบนับถือไหมหรือว่าเอ้ยนี่แม่งก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
พี่ชงไปทางไหนครับ ผมเริ่มไม่มั่นใจ
เราเชื่อไหมหรือเราต่อต้าน
เชื่อพี่เชื่อเพราะตอนนั้นจนตอกมากไม่เหลือทางเลือกแล้วต้องพี่เขาช่วยคนเดียวเลย
แต่ดู
อ๋อหมายถึงเหมือนแบบในคณะเขาเริ่มจะเหมือนแบบ
เขาเริ่มติดแบรนด์เราพี่เขาเริ่มติดแบรนด์เราแหละพี่เขาลงมาเคลียร์ให้
ไปเคลียร์ให้ว่าอย่าไปแบนกันคนทำผิดก็ผิดได้ตัวในคนนี้ก็ปรับทัศนคติกับอยู่เหมือนเดิมใช้ไล่จบ
ทุกวันนี้คนรักมาก
ก็โอเคก็โอเคก็โอเค
ยังติดแบนอยู่
ยังพอไปได้ครับพี่
เรื่องตำนานของพี่โค้ดในสายตารุ่นน้องอุ้ยน่าเกลียดมาถามอะไรอย่างนั้นคุณคอมเมนต์ข้างบน
ข้ามเลยข้ามเลย
เอาเลยไหม
น่ากลัวมากน่ากลัวมากเดี๋ยวนี้คอมเมนต์วันก่อนไม่มีคอมเมนต์มาถึงเรื่องนี้สองสามคนน่ากลัวมากน่ากลัวมากเดี๋ยวไปพูดถึงเลย
อันนี้เขาทำร้านบังหน้านะพี่จริงๆแล้วอะ
หรอคุณนี่สวัสดีครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยพี่
ช้าช้าเพราะว่าไปสั่งร้านข้างๆมาครับ
อ๋อ มาทางตลกเลยนะไปทางตลกกันหมดแล้ว
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะร้านนี้ได้
โอ้โห
เราขอโทษทีครับ
ได้ได้ได้
ยอดเยี่ยมแบบอันนี้อะไรบ้างครับอันนี้
ยำผักกูดครับ
ผักกูดครับ
ยามะกรูดแล้วนี้
กุ้งซอสมะขามครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ครับ
โอ้มีใส่สับปะรด
ใช่ครับยำผักกูดเราจะพิเศษตรงใส่สับปะรดครับจะเอาไปย่างให้มันหอมแล้วก็เอามาใส่ครับจะได้ความหวานความเปรี้ยวของสับปะรดครับมีความสดชื่นกว่าทั่วไป
ใช่ครับ
มีพริกน้ำปลาไหมฮะขอสักที่หนึ่ง
พริกน้ำปลาร้านเราเด็ดครับพี่
ไม่ก็ซีฟู้ดอะไรเงี้ยขอเลย
ขอสองที่ก็ได้ขอพริกกลับเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
อาหารงี้
พริกน้ำปลานี่เคยมีคนมาขอซื้อกลับบ้านผมคือกับข้าวผัดนี่คือผมแทบราด <laughs> อร่อยอร่อยมากครับ
คนทำพริกน้ำปลาอร่อยแม่งคือจริงจังเนาะร้านนี้ผู้ใหญ่ชอบแน่นอนผู้ใหญ่ที่กินน่าจะชอบนะใช่ไหม
ใช่ครับ ร้านนี้ก็จะเน้นครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่เป็น family เสาร์อาทิตย์เลยครับพี่
อันนึงที่ชอบอะอีฟของอันนี้ขอชื่นชมเลยนะไอ้คอหมูย่างที่อีฟเสิร์ฟผักดีไม่พอแม่งมีหอมแดงย่าง
อ่า
พริกย่างกระเทียมย่าง
กระเทียมย่างอันนั้นคือที่สุดพี่ผมกินหมดทุกรอบ
คือเห็นป่าวว่ามาถึงหอมแดงย่างพี่ไปก่อนเลยพี่ซัดก่อนเลย
ก่อนคุณอ่ะผมไปแล้วหัวหนึ่ง
มันแบบดีอะ
มันเนียนมันไม่ค่อยเขาเรียกครับมันไม่เผ็ดมันไม่อะไรพวกนี้
สั่งเพิ่มได้ป่ะ
ได้ทีครับผมพี่เสร็จเอาจานเต็มท่วมๆมาให้เลยพี่
สั่งเพิ่มได้ใช่ป่ะ
เฉพาะหอมแดงใช่ไหม
ได้ใช่ไหมลูกค้าสั่งได้ใช่ป่ะ
ได้ ได้
เพราะอร่อยมากนะหอมแดงนี่คือยิ่งโตยิ่งชอบเนาะ
ถ้ามายินดีดูแลครับพี่
บอกก่อนว่าร้านพวนเนี่ยอยู่แถวๆกรุงเทพกรีฑาแต่แยกตอนขับรถมาเห็นจริงๆด้านขวามันเป็นเหมือนแบบเขียนว่ากรุงเทพกรีฑานั่นคืออะไรอ่ะสนามกอล์ฟก่อนเลยอ่ะ
สนามกอล์ฟพี่ใช่มันจะมี
อืม
ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามสนามกอล์ฟยูนิโก้แล้วก็ก่อนหน้าจะเป็นกรุงเทพกรีฑาสนามกอล์ฟเลยครับ
อืม
มันจะเป็นสนามกอล์ฟเก่าแก่เมื่อก่อนเขาขายกันแบบเป็นหลังไม่กี่ร้านเลยแล้วเขาสุดท้ายก็มี member
ไอ้ไหนก็ชอบเปิด
กอล์ฟอะครับพี่
member ครับ
เอ้พี่จอยมาด้วยใช่ไหม
นี่นั่งนี่
แล้วปกติไม่เล่นมุกแบบนี้ด้วยนะ
เอาดิ
วันนี้จอยมานั่งด้วย
เอาดิ
เออเอาดิเก๋าจังเลยเล่นคนอื่นอ่ะ
เอาดิ เอาดิ จากนี้กี่นาทีไปบ้านคุณ
ประมาณ10 นาทีจริงๆไม่ได้ไกลมากแต่ว่ามันเสียเวลาขับรถนิดนึงอะไรอย่างงี้
เห็นบอกว่าเดือนนี้มาทานแล้วประมาณ3 ครั้ง
3 ครั้งครับ
ร้านประจำแนตตี้ครับ
เดี๋ยว คือต้องบอกว่าร้านอาหารร้านนี้มีเมนูเยอะมากแล้วมากินหนึ่งทีมันก็แบบอันนั้นยังไม่ได้กินอันนี้ยังไม่ได้กินก็จดไว้ก่อน
จริงเพราะว่า
เออเรื่องนี้เรื่องจริงพี่เรื่องนี้เรื่องจริง
มันมาสองคนมันเหนื่อยเนาะเพราะว่าร้านอีทแม่งพูดตามตรงนะอันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้างนะเป็นร้านแบบนี่คือร้านอาหารประเภทที่เวลามาสั่งเมนูแม่งกดดัน
เมนูเยอะจริงพี่
มันดูดีไปหมด
มันดูดีไปหมดแล้วอยากกินหลายอย่างแล้วมันจะแบบอยากกินอยากกินอยากกิน
ไออันนึงอ่ะไออันนี้อร่อยอยู่แล้วก็ต้องสั่งไอของใหม่ก็อยากลอง
เอาแค่วันนี้ที่เรามาถ่ายตอนแรกอะ4 คนสั่งสัก8 อย่างก็เยอะแล้ววันนี้กดไปเท่าไหร่นะ15 ครับ
15
คือมันเปิดแล้วมันอยากกินจริงๆอ่ะ
รูปมันสวยแล้วอะ
ซึ่งมันจะมีสิ่งที่เราเด็ดใช่ไหมพี่แต่ไอ้ที่มันไม่ได้เด็ดอยู่ข้างบนอะพี่จริงๆแล้วมันก็อร่อยไม่แพ้กัน
ใช่ใช่เชื่อเลยว่าคนทำอาหารอร่อยอ่ะเขาทำอะไรเขาก็ตั้งใจทำอร่อย
ซึ่งอย่างหนึ่งที่ถ้าเป็นผมจะสั่งให้ไงพี่ก็จะสั่งหมึกไข่เค็มผมก็คิดว่าหมึกไข่เค็มมันกินที่ไหนก็ได้หรอกพี่แต่ร้านผมก็ค่อนข้างแบบnumber one เหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อัน นี้คือตั้งใจหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ที่เราสั่งไปไม่มีหมึกไข่เค็ม
มันก็อยากลองก็ได้เหมือนกันนะพี่ผม
ท้าเหรอ ท้าเหรอก็เพิ่มมาดิ
มัน คือใช้คำว่าแฟนผมอะชอบกินหมึกไข่เค็มทีเนี้ยเขาก็จะแบบเขาเป็นคนชอบ texture กรอบ
มือไข่เค็มหนึ่ง
อ่ะ16 อย่าง
ทีเนี้ยไอ้ texture อะครับไอ้ texture ไอ้ปลาหมึกอะพี่มันกรอบด้วยแล้วข้างนอกมัน coat พอดีมันก็จะแบบ ซอสมัน coat อยู่ตลอดกินเข้าไปมันจะสุดยอด
นี่คือกุ้งทอดซอสมะขามที่เปลือกแม่ง
กรอบ
พอดีคือเปลือกแบบไม่บาดใจอ่ะ
แล้วหัวกุ้งอร่อยมากนะ
ผมกินเปลือกกุ้งมาด้วยเลยเพราะว่าอยากได้ความกรอบ
เฮ้ยผมไม่พูดเยอะดีกว่าพวกคุณพูดได้เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าน้องชมรม
ผมเป็นคนเชี่ยวชาญเมนูนี้สำหรับผมผมบอกได้เลยว่าหวานขึ้นได้อีกแต่เนี้ย
หวานแล้ว
หวานแล้ว
กำลังพอดีไงคือปกติมันจะมีบางร้านที่ผมไปกินอ่ะแล้วคนก็จะเป็นห่วงว่ามึงกินอะไรเข้าไปมันน่ากลัวมันหวานเกินไปแต่ผมชอบร้านนั้นอันนี้คือเป็นหวานแบบสำหรับปุถุชนทั่วไปกำลังกลมกล่อม
อันนี้น้ำพริกปลากระพงครับ
คำว่าปลากระพงพวนคืออะไรอ่ะ
ก็คือจริงๆปกติถ้าเราไปหาน้ำพริกจะไม่ค่อยเจอน้ำพริกที่เป็นปลากระพงครับอันนี้ทำเองก็เลยเป็นเมนูจริงๆต้องบอกเป็นเมนูประจำตระกูลครับส่งทอดมาตั้งแต่คุณทวดคุณอะไรเลยครับเขาทำก็คือจะไม่ใส่น้ำเพราะฉะนั้น texture มันจะเข้มข้นมากแล้วก็จะใช้ปลากระพงตัวใหญ่
ทำไมต้องเป็นตัวใหญ่ครับ
สัมผัสของรสมันจะไม่เหมือนกับปลากระพงตัวเล็กครับอ๋อแล้วเราก็จะไม่ปั่นครับจะเป็นการตำเท่านั้น
แล้วนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มัสมั่นครับพี่
โอ้โหน่าทานดู
อันนี้ห่อหมกครับ
ห่อหมก
ห่อหมกที่ผมคิดว่าไม่แพ้ใครเช่นกันนี่แต่ไม่เคยกินของคนอื่นเลยนะครับ
เอ้ยผมชอบอันนี้นะปลากระพงพวนเหมือนกินเอาน้ำยาดีๆมาทำเป็นน้ำพริกแห้งๆแล้วก็รสชาติเข้มข้นกินกับผักที่แบบจืดหน่อยใช่ไหมฮะฝั่งนี้เข้มข้นหน่อยกินแล้วมันแบบพอดี
ใช่ฮะ
ส่วนห่อหมกอันนี้ผมเคยทานแล้วต้องบอกว่าแตกต่างจากที่อื่นคือที่อื่นจะมีความแน่นมีความ firm ใช่ป่ะแต่ที่นี่มันจะมีความแบบความนุ่มกว่านั้นอะ
เนื้อปลาอร่อยมากสด
มัสมั่นอร่อยมากมันติดหวานใช่ไหมครับ
มัสมั่นต้องหวานอยู่แล้วต้องยอมต้องเป็นอาหารต้องยอมหวาน
ผัดไข่ดราก้อนบอลครับพี่ อันนี้ปลาดุกปลาร้าครับ number one ครับ
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็นครับอันนี้
อร่อยจริง
number one อันนี้
อันนี้อร่อย
number one ครับ
อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากอันนี้ภรรยาผมชอบผมก็เลยจะให้พี่ๆชิมก่อนแล้วก็จะได้แบบส่งให้ภรรยาเลย
ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบแกงป่าที่มีความอูมามิสว่างๆเหมือนแกงเหลืองนิดๆ
ใช่ใช่กูนึกถึงแกงเหลืองที่ไม่เผ็ดเท่าแกงเหลือง
แต่สว่างนะรสค่อนข้างสว่างเลยแหละ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่ใช่ทางพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปสามเหม็นดีกว่าไป
ความแห้งความเข้มข้นเหมือน เหมือนกินสุกี้แห้งที่ร้านแบบดีๆอ่ะ
ใช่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 
ตัววุ้นเส้นชอบตรงมีความหนึบนิดๆกรอบๆไม่เละซอสที่ติดมาอร่อยทำให้รู้สึกว่าถ้าร้านนี้แบบทำพวกผัดซีอิ๊วหรือแบบหมี่กระเฉดอร่อยแน่นอน
ใช่ครับ
ควรอยู่ในร้านไหม
อยู่ในร้านมันนะ <laughs> เรียกอยู่ในร้านครับอยู่ในร้าน
เตาไทยอ่ะอยู่ในร้าน
อยู่ในร้านอยู่ในร้านเลยครับ
ในครัวตอนนี้มีแม่ครัวพ่อครัวกี่คนฮะ
ครัวจริงๆก็แม่ครัวใหญ่ก็จะมีคุณแม่ยายครับแล้วก็จะมีเชฟอีก2คนครับ ใช่ที่เป็นนั่นก็จะมีเชฟเพราะเราจะแบ่งเราจะทำครัวคล้ายๆกับครัวโรงแรมครับก็จะแบ่งเป็น station หมดเลยอย่างเช่น
อืม
คนขึ้นเตาก็ขึ้นเตานะคนทำยำคนเตรียมทุกอย่างแยกหมดเพราะฉะนั้นก็จะมีเนี่ยครับมีแม่ครัวใหญ่แล้วก็มีเชฟอีก2คนแล้วก็จะมีผู้ช่วยครับหลักๆ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะผัดหน่อไม้เหรอ
ใช่ผัดหน่อไม้
อันนี้แอบแซบอยู่นะ
รสเปรี้ยวเปรี้ยวแบบหน่อไม้เปรี้ยวจริงๆ
แต่ไข่นี้เขาเรียกว่าไข่แล้วนะ
ไข่อ่อนครับพี่
ไข่อ่อนคือไข่ที่อยู่ในแม่ไก่และยังไม่ฟักออกมาครับจริงๆมันจะมาเป็นพวงครับแล้วเราก็จะมาตัดออกเลือกเอาเฉพาะที่เป็นก้อนก็จะมีจะสังเกตได้ว่าจะมีลูกใหญ่ลูกเล็กอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้อันหนึ่งที่ลืมพูดถึงตอนเรานั่งอ่ะก่อนเริ่มถ่ายเรากินอยู่3อย่างหมูแดดเดียวอร่อยไก่ทอดยอดเยี่ยมแล้วก็มีไก่สเต๊ะอันนี้มันพิเศษยังไงนะ
ไก่สะเต๊ะลอนดอนก็คือปกติไก่อะครับไก่สะเต๊ะเขาจะไปย่าง
ใช่ครับ
ของคุณแม่ก็คือจะไปย่างนิดนึงก่อนแล้วเอาไปทอดต่อครับมันจะได้ texture ที่ไม่เหมือนกันครับ
จากตรงนี้บอกเลยว่าอาหารจัดจ้านมากๆทุกจานเข้มข้นเป็น home cooking แบบ มือหนัก เข้มข้นทุกอย่างมีรสที่แบบน่าสนใจมัน เหมือนคล้ายๆ home cooking ร้านอื่นๆแต่มีสิ่งที่บิดออกมา แต่ละอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เหมือนตลาดมันมีความจัดจ้านในตัวมันเนาะ
สตอครับผมและอันนี้คือแกงเพราครับผมแกงเพราเนี่ยผมก็บอกตรงว่าผมมีปัญหาเรื่องการอธิบายมากเลยครับแต่ผมจะรู้สึกว่าถ้าอธิบายรสชาติมันครับง่ายๆคือจะเหมือนโป๊ะแตะแต่ว่ามันจะแบบมันจะแซ่บกว่าแล้วสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตอนแรกอ่ะผมมันไม่เคยจะโปรโมทเหมือนกันผมจะไปโปรโมทไอ้ตัว ผัดสามเหม็นใช่ไหมครับแต่หลังๆอ่ะตัวเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่พวกผมคิดเหมือนกันว่าเอ้ยผมน่าโปรโมทเพราะว่ามากินทุกคนแล้วก็ impress ทุกคนมันเป็นแบบซดแล้วแบบสดชื่น
คำว่าเผาคือกะเพราป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับครับ
คือพูดง่ายๆว่าทั่วไปก็จะมีแกงทั่วไปใช่ไหมมีแกงส้มแกงเหลืองมีต้มยำเราก็เลยเปลี่ยนว่าเราลองเอาต้มส้มครับเอาต้มส้มมาใส่ใบกะเพราเพราะว่าจริงๆต้องบอกคุณแม่เป็นคนชอบทานซีฟู้ดชอบทานปลาอยากหาเมนูปลาแบบใหม่ๆที่มันไม่มีที่อื่น
ปลาดีมากร้านนี้สดไม่ว่าแบบมันสะอาดไม่มีกลิ่นความสุกดีเป๊ะซุปมันมีความอุ่นเผ็ดเบาๆแล้วก็มีความหอมเย็น
อันนี้เมนู special ครับปกติเราไม่มีขายครับ
เป็นหนึ่งอย่างเหมือนกันครับที่เราไม่เคยได้เล่าให้ฟังคือก่อนที่เราจะเปิดร้านนะครับพี่แม่กับเอกครับเขาจะทำเหมือนพวกเมนู pre-order ขายกันเองก่อนที่จะเปิดร้าน
ต้องอธิบายคือคนเรียกร้องเพราะว่าพออยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำก็กินครับพอกินแล้วคนที่เคยมาทานที่บ้านก็บอกว่าแม่ทำให้กินหน่อยได้ไหมซึ่งพอมันโควิดเราก็มาหากันไม่ได้ก็ส่งไปให้ที่บ้านครับมันก็เลยเกิดเมนูนี้ขึ้นมาที่คนเขาชอบก็จะเป็นสะเดาน้ำปลาหวานโดยที่เราจะใช้ปลาดุกนาครับหรือเขาเรียกอย่างว่าปลาดุกอุยสีถ้าสังเกตสีเนื้อจะเป็นสีเหลืองครับจะไม่ใช่สีขาวเหมือนปลาดุกที่เราเห็นย่างทั่วไปรสชาติ texture ก็จะไม่เหมือนกันครับ
แต่ผมว่าพีเอสไม่ต้องกินสะเดา
ใช่ครับผมเชี่ยวชาญเมนูนี้อยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าภรรยาชอบกินเมนูนี้และครั้งแรกที่ผมได้ลองกินผมซัดสะเดาเข้าไป
<laughs> ชอบกินผักไง
คายทิ้ง ซึ่งสำหรับคนที่กินขมไม่เก่งแล้วก็เป็นสายหวานแนะนำให้ไปกับผักน้ำพริกธรรมดา
อืม
กำลังดี
จริงๆมันมีทริคนะครับทำให้สะเดามันขมน้อยครับถ้าจริงๆเอาไปลวกหลายๆรอบก็จะทำให้มันขมน้อยลงครับอันนี้จริงๆก็ขมน้อยกว่าปกติครับแต่คนบางคนก็จะไม่ชอบ
ขนาด
อย่าเดี๋ยวมากินแล้วมา
มะระนายยังใส่หน้าเลย
เดี๋ยวกินแล้วก็มาผมอีกเอ้ยนี่ดีกว่าไปก็ กินซอสก่อนเวลาคนเราชิมอะ
สายหวานอย่าลืมนะครับใครยังไม่เคยลองเมนูนี้ปลา1ส่วนน้ำจิ้ม5เนี่ยอร่อย
หวานที่เบ่ง
เนื้อปลาเนี่ย
ไม่
ซัดไป
อันนี้ตึงใจมากเลยอ่ะ
ผมแนะนำอันนี้ดีกว่า
ยิ้มแหมรับเครดิตยิ้มรับเครดิตเลย
ยิ้มเพราะว่าผมอ่ะอันเนี้ยคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะไม่ค่อยมีคนขายพี่แต่สักพักผมขายหมดเลย
อร่อยชิเป่ง ผมบอกเลยว่าเป็นไฟนายเวอร์ชันเค็มกินกับข้าว
พะโล้กับหมึกไข่เค็มครับซึ่งพะโล้ของเรามีความพิเศษด้วยครับพี่
เฮ้ยเอาอีกแล้วคุณทุกจานเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่มีจานไหนไม่มีความพิเศษเลยนะเนี่ย
เห็นอย่างนี้คือไม่มีเขาเรียกพวกซีอิ๊วดำไม่มีเลยนะครับเราใส่พวก <laughs> สีฮะสีอาหาร <laughs> ผสมสี เราใส่สามเกลอแล้วก็ผัดกับน้ำตาลครับ
อ๋อคั่ว
คั่วก่อนมันจะ ขึ้นสีแล้วเราค่อยลงไปแบบนี้ครับ
ไอ้ความหวานแบบพะโล้ที่มันอร่อยมันคือหวานแบบนี้เนาะต้องหวานแบบนี้แล้วกินกับข้าวนี่คือแบบ
คือร้านนี้จะออกใสหวานใสนะใสๆแล้วก็น้ำตัวน้ำหวานเจี๊ยบใช่ไหมหวานไหม
เอาอะไรมาพูดหวาน
เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมที่อีฟขาย
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่อื่นมันจะนิ่มหนูครับที่นี่มันกรอบ coating กำลังดี
ที่นี่เหมือนมีการแบบเอาไปคั่วหรือไปทอดด้วยน้ำมันก่อนนิดนึงให้แบบข้างนอกมันมีความกรอบปุ๊บมันจะไม่หยุ่ยอะร้านนี้ออกแนวกรอบเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลือบอยู่ทอดอยู่นิดนึงถ้าคุณชอบหมึกผัดไข่เค็มที่เหมือนเอาไปทอดก่อนคุณสั่งร้านนี้เลยซึ่งก็บอกว่ามันเสียเวลาเว้ยเหมือนร้านนี้พยายามทำอะไรที่แบบเสียเวลาเยอะขึ้น
เพิ่มขั้นตอน
เป็นเรื่องดีใช่ไหมครับพี่
ดีครับ
ร้านที่ชอบทำอะไรเสียเวลา
เวลาเป็นเงินเป็นทองคุณเคยได้ยินไหมคำนี้เสียเวลาเยอะขึ้นแปลว่าเขาเอาเงินทองมาให้คุณเยอะขึ้นเพราะว่าเอาถ้าเกิดคุณทำปลาหมึกผัดไข่เค็มอะถ้าเป็นครัวไทยหรือจีนเขาอยากจะผัดให้เสร็จภายในแบบไม่กี่นาทีเพื่อจะไปทำออเดอร์ใหม่ไงถ้าออเดอร์มันเกิดขึ้นเร็วคุณก็ทำจำนวนต่อชั่วโมงต่อจานให้เยอะคุณก็จ้างแม่ครัวน้อยลงในช่วงเวลา rush hour คุณอาจจะกำไรเยอะขึ้น 30% 40% คุณทำร้านรอบให้คนกินจบได้เร็วขึ้นกำไรร้านก็เยอะขึ้นแต่ร้านนี้ไม่ต้องการกำไร
ลูกค้าใหม่มาอีก ครับผม
เขาทำเพื่อการกุศล
เนี่ยกินอยู่ข้างนอก
นั่งไปแล้วก็สงสัยตัวเองไปเรื่อยๆเปล่าวะ
ไม่อยากได้ตังค์เพราะว่าเห็นได้ข่าวเปิดร้าน2 ปีจ่ายค่าเช่านะแต่ไม่เปิดรออารมณ์
ต้องเดินเข้ามาก็ได้
แก้ต่างนะฮะ
ถ้ายิงกันขนาดนี้ใจจริงก็คือว่าเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วคุณภาพดีครับถามว่าขอให้แม่ขาดทุนก็พอครับเพราะจริงๆเราทุกคนก็ทำมีธุรกิจส่วนตัวกันอยู่แล้วครับเปิดเหมือนเป็นสิ่งที่อยากให้พ่อแม่เขาชอบทำมากอย่างหนึ่งก็คือที่ทิปเล่าแต่แรกก็คือแม่จริงๆอยู่ลอนดอนมา20กว่าปีครับ
อ๋อ ครับ
แล้วด้วยอายุท่านเราก็อยากให้ท่านกลับมาทีนี้ผู้ใหญ่รุ่นนี้ครับให้ท่านกลับมาอยู่บ้านเฉยๆท่านคงไม่ยอม ก็เลยตกลงกันว่าจะเปิดร้านอาหารที่นี่ให้แม่มาคุมมาทำให้หน่อยความตั้งใจคือให้แม่มาคุมทุกวันนี้แม่มาทุกวันเช้ายันเย็นชวนไปเที่ยวไม่ไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอยู่เฝ้าร้านยกเว้นเขาก็จะมี ใน1ปีเขาจะขอสัก2 week 3 week ที่เขาจะกลับไปลอนดอนไปดูเพราะเขามีบ้านที่นู่นมีอะไรเงี้ยครับไปดูว่าที่นู่นไปอะไรไปเที่ยวไปเจอเพื่อนเขาแล้วก็กลับมาใหม่จะเป็นลมประมาณนั้นครับ
ผู้ใหญ่จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้สึกว่ามีงานทำจะรู้สึกเดี๋ยวมันเบื่อเนาะ
ใช่ครับอย่างน้อยเขาก็มีเขา active แล้วเขาชอบยิ่งจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าบอกว่าอุ้ยถ้าลงไปสาวบอกอุ้ยลูกค้าชอบมาเลยถ้าแกได้ยินแกก็จะเดินยิ้มแบบ happy แบบอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งถ้าบอกคนที่ทานอาหารมาเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับแกก็จะ
แต่ถ้าบอกให้ขึ้นมานี่ไม่มานะครับ
ขึ้นมาไม่ขึ้นมาถ้าไม่ออกหน้ากล้องครับ
เงินไม่ใช่ปัญหาแล้วของชีวิตความสุขมันก็จะเป็นความสุขอื่น
อีกรูปแบบหนึ่ง
อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมาที่นี่คุณบอกเลยกินเสร็จคุณบอกไม่มีเงินจ่ายแล้วคุณเดินออกไปเลย แล้วคุณเดินไปชม
อร่อยมากครับแล้วเดินออกไปเลย
มากกว่าทำอะไรเสียเวลาแล้วไม่ได้ตังค์ด้วย
ยังไม่ขนาดลงทานไอ้บ้า แต่อร่อยจริงอร่อยแบบ
ขอพิเศษครับผัดไทยครับ
แล้วกุ้งร้านนี้ไม่มีกุ้งเล็กเลยเนี่ยนี่คือเล็กของร้านนี้อ่ะ
ก็ตัวใหญ่อยู่ดี
นี่คือเล็กที่สุดแล้ว
แต่อย่างไรก็ดีวัดที่การผัดครับ
เดือดจริงดังที่ว่าไว้
ผัดไทยเนี่ยเข้มข้นมากนะรสกุ้งแห้งถูกต้องที่ควรจะมีนะครับมีความถั่วงอก มีความนัวจากไข่เต้าหู้ครบ
เมนูสุดท้ายนะครับ
อันนี้ผมคนสั่งเองครับมีกระเฉดกุ้งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขาบอกว่าในเมนูเนี่ยมีรูปอะไรขยายใหญ่ๆเนี่ยคนจะชอบสั่งและกูเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เมนูไหนนะถ้าคุณทำร้านอาหารแล้วคุณแบบเฮ้ยเมนูนี้เราคุมต้นทุนได้เราทำอร่อยเว้ยคุณทำรูปใหญ่เว้ยเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะหยิบเลือกเนี่ยอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าทฤษฎีตู้แมคโดนัลล์เวลาไปดูถ้าเกิดมีอะไรรูปใหญ่ๆใช่ไหมคนจะกดเลือกก่อนน่ายอดขายดีขึ้นจริงๆ เฮ้ยมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วอะ
หมี่กระเฉดต้องเปรี้ยวครับ
เข้มข้น
นี่แบบ origi เลยคือไทยทำหมี่กระเฉดมันต้องติดเปรี้ยวอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วมันเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อยอ่ะ
คือหมี่กระเฉดถ้าเป็นแบบจีนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยผมว่ามันมีความไทยหมายความว่ามันมีความเหมือนน้ำพริกบางอย่าง
ถ้าใกล้น้ำพริกอันนึงก็คือลงเรือ
เอาไงดีอะถ้าต้องเลือกคนละอย่างอะคุณเอสคุณเลือกก่อนเลย
อะไรที่มันมาคราวหน้าแล้วคุณพูดชื่ออันแรกอ่ะเอาอย่างงี้เพราะเราสั่งหลายอย่างละ
ข้าวเหนียวมะม่วงไป
เฮ้ยแปลว่าอร่อยเห็นไหมอันนี้แปลว่าอร่อยจริง
ใช่เพราะมันเทียบเคียงกันหลายตัวตอนนี้ที่โผล่ขึ้นมาในใจคือสามเหม็นก่อนแต่ไอ้นี่ก็ดีผัดไทยก็ดีไอ้หมี่กระเฉดนี้ก็ดีแล้วคือไอ้มัสมั่นนี้ก็ไม่ธรรมดา
ถ้าผมเอาอย่างนี้ผมเลือกจานหนึ่งผมเลือกก่อนผมเลือกแกงเผาแล้วกัน
ไอ้ยาแกงเผาแม่งก็ดี
แกงเผาแล้วกันเนาะ
ถ้าผมเลือกผมจะเลือกพะแนงเคยกินแล้ว
ชอบชอบชอบ
ก็เลยอยากอวดว่าอร่อยดี
เขาให้เลือกจากที่อยู่บนโต๊ะไง
ผมให้แกงเหมือนพี่โค้ดแต่ว่าเดี๋ยวทับกันผมให้ห่อหมก
ห่อหมกปลาปลาดี
ปลาดีมากสมแล้วที่ซื้อจากอรก
ก
ซื้อของเหมือนแม่ผมแล้วอยากเปิดร้านอาหารซึ่งผมบอกแม่ผมว่ามาไม่มีวันกำไร
ใช่
ตรงเนี้ยถ้าพี่เอกปรบมือมันแบบใช่ผมก็บอกแม่ผม หมาม่าไม่มีทางกำไรเลยทำเงี้ย
เอางี้ถามแม่ว่าซื้อปลาไงอตกมามาม่าจะขายจานนี้เท่าไหร่100ต้นทุนเท่าไหร่ประมาณ80คิดค่าเช่าค่าที่
ขายไม่มี
ค่าคนงานค่าตัวเองมาทำทั้งวันนั่งรอทั้งวัน
น้ำปองน้ำปลาไม่ได้คำนวณเลย
นี่ยังไม่คำนวณค่าไฟค่าห่อค่าโต๊ะคำว่าปวดหัว
แล้วตอนขับไปซื้อเนี่ยคือใช้เวลาอีกนะเราอยู่ที่เนี่ยแล้วไปอตกทุกวันเนี่ยเหรอ
อ๋อใช่ครับนั่งรถตู้ไปนะครับ นั่งรถตู้ไปนะครับ
เอางี้ของผมนะผมให้3อันเท่ากันแล้วกันสามเหม็นอันนี้แล้วก็ผัดไทย
โอ้ถ่ายผัดผัดเหรอ
ฝ่ายเส้น
แบบกูชอบถ่าย
ใส่เส้นใส่เส้น
แบบว่าผมสรุปให้คุณชอบกระทะที่นี่ผัดผัดใช่ไหม
ใช่คือมันเข้มข้นกว่าที่อื่นหมดเลยเนี่ยผัดไทยนี่คือชัดเลยถ้าคุณเคยไปกินแบบผัดไทยที่เหมือนแบบเขาผัดแล้วไม่เข้าเส้นอ่ะคุณมาลองที่นี่ไอเนี่ยเข้าเส้นจนผิดปกติเลยล่ะ
ผมว่าสามเมนโดดเด่นสามเมนคืออันที่แบบเวลาใครมาผมบอกสั่งสามเมนไว้ก่อน มันชัวร์ผมว่าคนกินแล้วรู้สึกว่าอันนี้อร่อยแน่นอน
พี่จอยว่าไงพี่จอย ปลาร้าปลาดุก
สามเหม็นปลาร้าปลาดุก
ปลาร้าปลาดุกช่วยขายหน่อย
ให้ฝ่ายข้อมูลฝากร้านไหมฮะ
เดี๋ยวมาตอนมาพร้อมขนมไหม
เราปิดด้วยขนมไง
เอาได้เอาฝากร้านกันเลยฝากร้านกันเลย
อันนี้ฝากร้านก่อนเลย
ก็ยังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับร้านพวนอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑาครับเราก็ทำด้วยใจครับอย่างที่พี่ๆเขาแซวแหละครับคุณแม่ก็เป็นคนชอบทานอาหารอยากให้ทุกคนได้ทานอาหารที่อร่อยครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วก็
เปิดทุก
เปิดกี่โมง
อ๋อ
วัน
ปิดกี่โมง
ลืมแล้วตอนนี้เราเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับร้านจะอยู่วันจันทร์ถ้าอังคารพุธพฤหัสจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้ามีดื่มก็ไปเรื่อยๆครับ
แอปพวก Delivery มีไหม
มีครับมี Line Man Grab พวกนี้มีหมดครับ
มีนะอ้าว
ใช่ครับ
สั่งกลับบ้านควรสั่งเมนูอะไรที่แนะนำว่าอันเนี้ยสั่งกลับบ้านแล้ว
โอ้โห
work
จริงๆจริงๆไม่อยากให้สั่งสักอย่างเลยครับเพราะจริงๆต้องยอมรับว่าอาหารไทยอะครับพอกลับมาถึงบ้านความชืดความอุณหภูมิอย่างเช่นเมื่อกี้อย่างแกงเผาถูกไหมครับ
เดี๋ยวนะครับไม่ต้องว่าคุณแม่แล้วนะคุณก็ไม่ขายของ
สรุปไม่มี Delivery นะครับ
ไม่มี
ต้องสั่ง
แม่ไม่ได้ทำให้สั่งสักอย่างว่าตายแล้วอะไรดีล่ะเนี่ย
ถ้าอยากได้จริงๆก็ได้พวกแกงครับเพราะแกงน้อยไปอุ่นก็ยังไม่ค่อยแตกต่าง
อ่า
อ่ะพะโล้อ่ะพะโล้อ่ะ
อ่ะพะโล้อย่างเงี้ยได้ครับหรือแกงต่างๆเนี่ยพอไหว
แกงเผาขอแยกเนื้อปลาได้ไหม
ได้ครับอย่างนั้นก็ได้
แกงเผาแยกเนื้อปลา
เพราะถ้าผัดอย่างเงี้ยไปส่วนใหญ่มันก็จะชืดกลัวว่าจะไม่ได้รสชาติที่แท้จริงที่เราอยากจะ present ครับ
แต่ผมเคยทดสอบแล้วนะครับผมไปตีกอล์ฟกินแวลเล่แถวนู่นบางนาครับแล้วสั่งไปเลี้ยงกวนเกี้ยงเขาเททิ้งหมดเลยครับ
กว่าที่
เกี้ยง
นี่ขนมหวานด้วยนี่เดี๋ยวขนมหวานหน่อย
แต่ว่าเดี๋ยวขอโทษนิดนึงพอดีเพื่อนไม่สะดวกทานขนมหวานเพื่อนไม่ค่อยชอบกินของหวาน
เอางั้นเอาเฉพาะ3ท่านนะฮะ
ใช่เดี๋ยวลองทำมาดูก่อน
เดี๋ยวผมฝืนๆให้เดี๋ยวผมฝืนๆ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามขนมหวานให้นะครับ
ขอบคุณครับนี่เป็นเมนูหนึ่งที่ไม่ได้กินมานานมากและเป็นเมนูที่ชอบพอรู้เลยว่าเวลาไปกินผมจะเฟล
กล้วยบดชีไม่กินนมหวานแต่เอาไปอยู่หน้าตัวเองนะ
พี่เห็นไม่รอใครแล้ว
วางไว้หน้าตัวเอง
พี่เห็นไม่รอใครแล้ว
ไม่เมื่อกี้อีฟบอกว่าร้านนี้มะม่วงถ้าไม่หวานไม่ขาย
ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ก็มีความพิเศษอีกแล้วครับก็คือมะม่วงเราทำเองครับแต่ข้าวเหนียวเราซื้อ
ทำเองหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่หาไม่หาไม่หา
อ๋อต้องสลับกันใช่ไหม
ตีต้องสั่ง
อันนี้เขาตั้งใจก็กอดพี่มาประมาณ3 ชั่วโมงนั่งต้องอยู่
จะเอากะมุมเนี้ยกะง้างถูกไหม
กะง้างเลยง้างเลย
ผมกลับไปเป็นสายข้อมูลเหมือนเดิมครับ
โอเคยังไงนะ
ไม่ครับก็คือทั่วไปครับมะม่วงก็คือแต่ว่าคุณแม่ก็จะเลือกก็คือทุกครั้งที่ก่อนจะเสิร์ฟเขาจะผ่านิดนึงชิมก่อนถ้าไม่หวานเขาก็จะไม่เสิร์ฟ
อ๋อ
ใช่เพราะแบบไม่งั้นมันก็จะไม่อร่อยเพราะมะม่วงมันต้องหวาน
ผ่าเปลือกก็กินเปลือกก่อน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เคี้ยวๆแล้วก็คายออกใช่ครับ
อันนี้ไม่หวานก็ไม่ได้เสิร์ฟ
นี่คือรสแบบโบราณ
Homemade
รสโบราณถูกไหม
แต่จริงสิ่งที่อยาก present ก็คือตัวลูกตาลลอยแก้วครับลูกตาลก็จะมีทำได้แค่ช่วงเดียวครับจะมีหน้าเขาแล้วทำแล้วก็จะ freeze ไว้
ลูกตาลมันมีหน้าอยู่แค่ไม่กี่เดือนในปีหนึ่งอะพี่
อ๋อ
อ๋อ
ตอนต้นปีถ้าเราไปสั่งร้านอื่นเราก็จะเห็นว่าทำไมช่วงนี้มีลูกตาลแล้วสักพักมันหายไปเพราะว่ามันมีอยู่แค่ประมาณ 3-4 เดือนที่เหลือก็คือต้องทำสต็อกเก็บไว้ครับ
แล้วเขาก็จะเลือกเฉพาะตรงที่นิ่มๆครับแต่ว่าถ้าคนที่ชอบกรุบๆก็หาได้ก็มีครับจะมีแยกต่างหาก
อ้าวผมชอบใส่นิ่มแล้วด้วยเนี่ย
เนี่ยครับต้องลองชิมครับ
ผมชอบใส่กรุบ
โอ้ยตายแล้ว
ก็จะเป็นน้ำตาลก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำตาล3ชนิดครับเคยมีลูกค้ามาถามว่าใช้น้ำตาลอะไรเขาเหมือนเป็นแม่ลูกอะครับแล้วลูกเขาเหมือนไปโม้กับแม่ว่าแม่แม่อร่อยสู้ที่นี่ไม่ได้แม่เขาเลยมาถามว่าใช้น้ำตาลอะไรแล้วพอผมเอาน้ำตาลไปให้ดูลูกเขา search ก็บอกพี่ขายยังไงให้ได้กำไรก็เอาขายเอามันเหมือนเดิมครับ
อืมเออเออเออ
เครื่อง แต่อันเนี้ยผมเชื่อว่าไม่มีที่ไหนเหมือน
จริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมว่าขอร้องอย่าสั่งลูกตาลลอยแก้วเยอะครับเพราะขาดทุนครับ
โอ้ อันนี้มีใช้น้ำตาลกรวดด้วยนี่ความสดชื่นแบบเนี้ย
ใช่ครับจะมี3 ชนิดครับ
เออเนี่ย มันอร่อยเหมือนเวลาคุณทานพวกแบบรังนกอะไรเงี้ยจะใช้น้ำตาลกรวดด้วยที่มันจะรสแบบสดใสเบาๆ light
จริงๆกล้วยบวชชีก็จะมีให้ลูกค้าเลือกครับอยากได้กล้วยแข็งหรือกล้วยนิ่มครับ
อ๋อเลือกได้โอเคโอเค
เลือกได้ครับ เลือกได้ครับ
ๆเซนส์การกินขนมหวานที่นี่ใกล้เคียงผมเลยนะ อันนี้ละลายฟุ้งฟิ้ง
<laughs> ใช่ครับต้องไม่นั่น
อันนี้หนึบเค็มคือกล้วยบวชชีผมไม่ชอบแบบหวานหวานอันนี้ไม่มีหนึบมีหวานและมีเค็มมาดัน
คุณกำลังด้อยค่าเหรอ กล้วยบวชชีหวานคุณด้อยค่ากล้วยบวชชีหวานเหรอ
ผมไม่ได้ไม่ครับผมชอบแบบกล้วยบวชชีที่เค็ม
เค็มเค็ม เออเค็มเค็ม
เฮ้ย แก๊งบวชชีหวาน <laughs> มาทางนี้
อันนี้อร่อยดีกะทิเค็มอ่ะผมชอบกะทิเค็มกินแล้วมันไม่เลี่ยน
ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
สรุปแล้วคือข้าวเหนียวทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูเขาเงียบๆเขามันยังหวานไม่มีอะไรจี๊ดๆเขาอะไรเฉยๆ
ใช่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 ผมรู้สึกเหมือนกันเลยผมรู้สึกได้ว่าพี่เขาแบบเหมือนแบบ
แสดงว่าหวานกำลังดีหวานอันนี้คือหวานกำลังดีแล้วนะครับ
ก็อร่อยดี ก็อร่อยดี
อันนี้คือโอเคครับอร่อย
ความน่ากลัวอีกอย่างคือข้าวเหนียวร้อนด้วยนะ
อุ่นๆอุ่น
ครบถ้วนเรียบร้อย
ไฮมากตอนนี้ high sugar
ไฮจริงๆไฮมากอิ่มแบบมื้อเดียวเลยวันนี้เลิกจบ